คำเตือน การลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลมีความเสี่ยงสูง อาจสูญเสียเงินลงทุน ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจและศึกษาข้อมูล รวมทั้งลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ เอาละครับ สวัสดีคนที่ผ่านไปผ่านมากันด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ bitcoin สำหรับ bitcoin นะครับ ผมสารภาพเลยว่าผมจะเลิกนับคลื่นภายในแล้วนะครับ เนื่องจากมันเป็นปลายคลื่นนะ มันมีการซื้อที่อ่อนแรงนะครับ มีการขายที่อ่อนแรงเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยพอผมมาดูภาพใหญ่ในระดับ time frame day อะถ้าเราดูในคลื่นของ wave สีน้ำเงินนะครับ 4 มัน overlap 1 แล้วนะครับ ในคลื่น wave 5 สีน้ำเงินเนี่ย ถ้าเราดูภายในเนี่ย จะมองแบบนี้ก็ได้ที่ผมตีเนี่ยว่า 4 เนี่ยสีชมพูนี่นะ ก็ลงมา overlap 1 เช่นเดียวกันนะครับ มันเป็นการบ่งบอกว่าอาจจะเป็นการอ่อนแรงของฝั่งซื้อมากๆแล้วนะครับ ในส่วนของ low wave 4 สีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ low wave 4 สีชมพูอ่ะทีนี้เนี่ยในเมื่อผมจะเลิกนับคลื่นภายในนะครับ เพราะว่ามีความผันผวนค่อนข้างมากแล้วนะ แล้วออกไปทาง sideway up นะ ถ้าเราดูอย่างเงี้ย ดูเป็นการ sideway up นะ ถ้าเราตีเป็นชาร์ตแบบนี้นะครับ ดูเป็นแบบนี้เลย ตีโง่ๆไปเลยเนี่ย ก็เป็น sideway up ไปแบบนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าเราเลิกดูคลื่นภายในไปเลยอ่ะ จะดูอะไรได้บ้าง 1 นะครับคือ RSI 2 Fibonacci นะครับ แล้วก็ 3 เส้น MA 20ผมจะใช้แค่ 3 อย่างนี้นะครับ ประกอบกันนะ อันดับแรกนะครับ มุมมองที่ผมจะมองว่า Bitcoin เนี่ยจบขาขึ้นแล้วนะครับ 1 เลยคือต้องหลุดเส้น MA 20 ใน Time Frame Day นะครับ 2 RSI นะครับ RSI เนี่ยอย่างที่ผมบอกไว้ว่ามันจะใช้เวลาไม่เกินนะครับ วันที่ 5 เมษาซึ่งก็คือวันนี้ ทีนี้เนี่ยผมจะใจดีกับ RSI นิดหน่อยนะ ผมให้ถึงวันศุกร์เลยนะครับ ก็คือสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์นะครับ ต้องจับตาให้ดีๆนะครับในส่วนของ RSI 3 Fibonacci นะครับ ตอนนี้ Fibo นะครับผมตีไว้ 2 ชุดด้วยกันนะครับ ชุดแรกนะครับเป็น 2 3 4 สีน้ำเงินนะครับ เพื่อหาขั้นต่ำนะครับ ว่าถ้า 5 มันจะไปเนี่ยอย่างน้อยอ่ะมันเจอตรงไหนนะครับ ก็เจอที่ 29,500 นะครับ ซึ่งเป้านี้ผมพูดมาค่อนข้างจะหลายวันแล้วนะครับ แล้วก็ฟิโบนัชชีอีกชุดหนึ่งนะครับ ก็คือ 2 3 4 เหมือนกันนะครับ แต่เป็นของสีชมพู ตรงนี้เนี่ยเพื่อหาเป้าไกลสุดนะครับ ผม bias ไปที่ Fibo 100 นะครับ เพราะว่า wave 5เนี่ยไม่ค่อยจะเกินเท่าไหร่นะครับ ถามว่าเกินได้ไหมก็เกินได้นะครับ จะเกินขึ้นมานิดหน่อยประมาณนี้นะครับ แต่ผมจะมองว่ามันไม่เกินแล้วกันนะครับ ทีนี้เนี่ยเมื่อผมได้ขั้นต่ำกับขั้นสูงมา กรอบที่มันเคยกว้างๆเนี่ยในระดับแบบ 2,000 ดอลลาร์ตอนนี้ถูกบีบแคบเข้ามาแค่แบบ100กว่าดอลแล้วนะเนี่ย29,565 นะครับ ถึง 29,690 นะครับ ตอนนี้กรอบมันเล็กมากๆแล้วนะครับ ผมก็จะโฟกัสไว้แบบนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยใน 3 อย่างที่ผมเช็คอยู่เนี่ยก็จะประมาณนี้สิ่งที่น่าจะได้เจอก่อนก็คือในส่วนของ Fibo นะครับ กราฟน่าจะขึ้นไปตาม Fibo ก่อนเป็นอันดับแรก หลังจากนั้นทิ้งไส้ไว้ข้างบน ไม่รู้ว่าเราต้องใช้ time frame ไหนนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยถ้าเราไปดูภายในเนี่ยเราไปเช็คกันนะ ว่ามันเกิดการเด้งของ time frame ไหนนะครับ ในระดับ time frame 1 ชั่วโมง มันมี bullish divergence ตรงนี้นะครับ แต่เกิดอาการหลุด low ตรงนี้ไป แสดงว่า bull ตรงนี้ใช้ไม่ได้นะครับ เป็น bull พาเจ๊งนะเป็น bull divergence นะ ก็ขยับไป 2 ชั่วโมงนะครับ ในส่วนของ 2 ชั่วโมง ผมเจอตรงนี้นะครับ ก็ดูเป็น hidden bull นะครับถ้าเราดูแบบนี้เป็น hidden bull ดังนั้น time frame ขั้นต่ำนะครับ ในการที่เราจะหาจุดสูงสุดในการเด้งครั้งนี้ของ Bitcoin เนี่ยเอาแล้วผมปิด RSI <laughs> โอเค จุดสูงสุดที่เราจะดูการเด้งตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องใช้ time frame 2 ชั่วโมงในการดูนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยหากผมดูสเกลแล้วเนี่ย 1 2 3ไหม3อาจจะยังไม่จบนะครับ 3 อาจจะต้องไปแตะแบบ 29,000 ต้นๆนะครับ ลง 4 ขึ้น 5 อะไรเงี้ย แสดงว่า wave 3เนี่ย RSI ใน time frame 2 ชั่วโมงอ่ะต้องขึ้นมาใกล้ๆเนี่ยเส้น 70 นะครับ ก็พอจะดูได้นะ แล้วก็ดูสัญญาณทุบนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็น bearish divergence หรือว่าเป็น hidden bear นะครับ ก็ต้องเช็คกันตอนนั้นอีกที แต่ผมจะใช้ time frame 2 ชั่วโมงนั่นแหละ ในการดูสัญญาณอ่อนแรงของ Bitcoin นะครับอันนี้เป็นส่วนที่ 2 นะครับ คือ RSI นะครับ จะมาหลังกราฟนะ หน่อยนึงนะครับ หน่อยนึงนะ มันน่าจะทิ้งไส้ให้เราเห็นเลยในระดับ 2 ชั่วโมงนะครับอ่ะส่วนที่ 3 นะครับ กลับไป time frame day โอเคแหละ ถ้ามันจะหลุดแล้วจริงๆอ่ะจบแล้วจริงๆอ่ะ มันต้องหลุด MA 20 ไปเลยแล้ว back ขึ้นมา test นะครับ ถ้าใครตกรถที่ high นี่นะ back ขึ้นมา test ที่ MA 20 นะ จากนั้นก็ลุยกันต่อนะครับ short ลงไปเลยนะ อ่ะ หลักๆก็จะมี 3 มุมมองตอนนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยคลื่นภายในผมเลิกนับแล้วจริงๆนะครับ เรามาดูภาพใหญ่แล้วก็รอนะครับ เพราะว่าเวลามันอีกไม่กี่วันนะ ถ้าเอาจริงๆอ่ะภายในวันนี้นะครับ น่าจะเห็นแล้วนะครับ ถ้าเราดูในระดับ time frame day หรือว่าแบบ 3 day อะนะ ภายในวันนี้ต้องเห็นนะครับ อันนี้ใจดีให้สุดๆละผมเพิ่มให้ 2 วันนะครับ เออ จะได้เป็นแบบสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์ก่อนตลาดปิดเสาร์อาทิตย์นะ คร่าวๆประมาณนี้ครับสำหรับ Bitcoin นะ เหรียญต่อมานะครับ เหรียญ DOGE นะ DOGE เนี่ยเมื่อวานผมยังไม่ชัวร์นะครับ ว่ามันจบ high 1หรือยังนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมเช็คละเอียดแล้วนะครับ ก็ต้องเด้งอีกขานะครับ ตามที่ผมพูดไว้เมื่อวานเลยนะครับ ก็คือต้องเด้งขึ้นมาอีกขา โอเคแหละ ผมก็เจอว่าตรงเนี้ย1 2นะครับ ขึ้นมา 3 ไอ้ที่ test trend line เมื่อวานอ่ะ4นะครับ เดี๋ยวต้องขึ้น 5 ต่อ wave 5 ผมก็จะใส่กรอบกว้างๆไว้นะครับ นี่ใส่กรอบกว้างๆไว้ ได้ที่ 0.112 นะครับ ถึง 0.126 นะครับ โอเค อันนี้คือกรอบ wave 1นะครับ ซึ่งก็มองไปทางซ้ายเนี่ยชัดเจนเลยนะครับ น่าจะติดต้าน AB ตรงนี้นะครับ ที่ผมพูดไว้เมื่อวานว่าหากมันทะลุ High B ตรงนี้ไปนะครับ มีสิทธิ์ที่จะมาเจอต้านตรงนี้เป็นต้านสุดท้ายนะครับ ซึ่งก็ตรงกับ Fibo เป๊ะเลยนะ ดังนั้นมีสิทธิ์นะครับที่ wave 1น่าจะขึ้นมาจบกรอบศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ได้นะครับ ทีนี้เนี่ยแล้วเราต้องใช้ time frame อะไรเช็คนะครับ time frame day เนี่ยไม่น่าจะใช่นะครับ อ่ะลงไปดูระดับ 1 ชั่วโมงนะ โอเค 1 ชั่วโมงเป็นไงบ้าง เกินแล้วนะครับ ใช้ไม่ได้นะ ไปดู 2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงเป็นไงบ้าง ไม่ได้นะครับ เกินเนาะ อ่ะระดับ 3 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงเป็นไงบ้าง 3 ชั่วโมงมีสิทธิ์นะ ยังมีช่วงเวลาให้ขึ้นอยู่ ถ้าเราดูในมุมมอง time frame 3 ชั่วโมงนะครับ แท่งสุดท้ายที่เราจะโฟกัสได้คือแท่งทุ่มหนึ่งของวันนี้นะ ก็ทุ่มหนึ่งมีประกาศตัวเลขภาคบริการของอเมริกานะครับ ดังนั้นเนี่ยช่วงทุ่มหนึ่งก็ต้องจับตาหน่อยนึงปะทุ่มหรือ3ทุ่มนะ ประมาณนั้นแหละ แต่มันอยู่ภายในแท่งทุ่มนี้เหมือนกันใช่ไหม เพราะว่าแท่งต่อไปมัน4ทุ่มละ ดังนั้นใน time frame 3 ชั่วโมงนะครับ วันนี้ทุ่มหนึ่งอาจจะต้องจับตาดู DOGE นิดนึงนะครับ หรือยังไงถ้าเราขยับ time frame 4 ชั่วโมง เราก็จะได้ กรอบนี้พอดีนะครับ เพราะว่ากรอบนี้ผมอ้างอิงจาก time frame 4 ชั่วโมงนะครับ ก็จะได้ไม่เกินเลยนะ 7 โมงเช้าของพรุ่งนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ ดังนั้นก็จะประมาณ 1 ทุ่มถึง 7 โมงเช้าของพรุ่งนี้นะครับ น่าจะเป็นกรอบที่น่าจะขึ้นมานะครับ เหรียญต่อมานะครับ ARB นะ โอเค ในส่วนของ ARB เนี่ย มันมี bullish divergence นะ ชัดเจนเลยครับ เป็นระดับ time frame 2 ชั่วโมงนะ ดังนั้นตอนนี้ 2 ชั่วโมงยังไม่ overbought นะครับ ผมมองว่ายังไปได้ต่อได้สวยๆเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยแง่งตรงนี้มันเป็น 1 2 นะครับ แง่งตรงนี้คือ 1 2 ผมไม่แน่ใจว่า 3 เนี่ยจะเอายังไงนะครับ ระหว่าง Fibo 161.8 กับ 261.8 นะครับ ดังนั้นก็โฟกัสไว้ 2 ราคานะครับสำหรับ wave 3 นะ ก็คือ 1.28 นะครับ แล้วก็ 1.37 นะครับ ไม่แน่ใจเลยนะครับว่า 3 เนี่ยจะเอายังไง แต่ตอนเนี้ย wave 3 เนี่ยยังไม่จบนะครับ เราจะ confirm ได้ไงว่าอันไหนอ่ะมันคือ 3 นะครับ ถ้าใครนับคลื่นภายในไม่เป็นเลยนะ ขึ้นมาบนเนี้ย 1.28 เนี่ย มัน overbought หรือยังนะครับ ถ้ายังก็มีสิทธิ์ลุ้นขึ้นมาบนนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างก็คือต้องเช็คการย่อ 4 นะครับ ลงมาอย่างน้อยเนี่ย 1 ใน 3 นะครับ ก็คือเอา Fibo retracement เนี่ยมากางเพื่อหา 4 กันนะ อย่างน้อย 33.3 นะ ก็จะ confirm 3 4 ได้นะครับ เนี่ยกรอบประมาณตรงเนี้ยนะครับ ดังนั้นตอนนี้มันยังไม่ถึงนะครับ ก็รอต่อไปนะครับ รอมันถึงก่อนนะครับ แล้วค่อยหา 4 กัน ในมุมมองของ wave 4 นะครับ ในระดับ time frame 2 ชั่วโมง เส้น MA 50 สีน้ำเงินนี้นะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นแนวรับของหลุม 4 ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งว่า 3 เนี่ยไปได้เลย อยากไปไหนไปนะครับ ไปเลยนะครับ แต่ wave 4 เนี่ยต้อง back กลับมา test เส้น MA 50 นะครับ อันนี้คือมุมมองของผมนะ ดังนั้นตรงนี้ก็ค่อนข้างจะปลายคลื่นแล้วนะสำหรับคนที่รอหลุม 2 อยู่ทับมือนะครับแผนเมื่อวานผมนะ ใครรอหลุม 2 อ่ะทับมือนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมได้แนวรับชุดแรกมาละนะครับ เป็นแนวรับของหลุม 2 สีชมพูนะครับ ก็กลับมาที่เดิมที่เมื่อวานณเวลาที่ผมอัดคลิปเลยนะ ดังนั้นเนี่ยก็รอต่อไปนะครับ มันจะกลับมาจริงๆนะครับ อันนี้คือแนวรับแรกนะครับ เดี๋ยวมีแนวรับที่ 2 แหละนะครับ รอหลุม wave 4ก่อนเนาะ ก็จะตีไว้ 2 หลุมนะครับ ถ้า ARB อ่ะมันจะเอาแค่หลุม 4 จริงๆอ่ะก็อันนี้ผมขอโทษจริงๆนะครับ เพราะว่าไม่รู้นะว่ามันจะมาหลุมไหนนะ ถ้าแบบ2เด้งมาหลุม 4 แล้วเด้งเลยเนี่ยผมขอโทษจริงๆนะสำหรับคนที่แบบรอหลุม 2 ข้างล่างเนี่ย ขอโทษล่วงหน้านะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเคดังนั้น ในภาพระยะสั้นนะครับ ก็ยังมองว่า ARB ไปได้ต่อนะครับ ไหนๆก็หลุดในส่วนของเส้น MA 50 ขึ้นมาได้แล้วเนี่ย ผมก็อาจจะมองว่าในส่วนของเวฟ5เนี่ย หรือว่าการจบ 1 ใหญ่ของ ARB เนี่ย น่าจะขึ้นมาจบที่ต้านหรือเปล่านะครับ เนี่ยที่เส้น trend line แนวต้านสีขาวตรงนี้นะครับ ก็พอจะมีสิทธิ์นะ กรณีที่ 3 มันจบที่ Fibo 161.8 นะครับ 4 ย่อลงมา test MA 50 เด้ง 5 สั้นๆนะครับ แล้วมาจบที่ต้านนะครับ ตรงนี้เนี่ยมีสิทธิ์นะ หรือถ้า วันนี้ทุ่มหนึ่งมันมีประกาศสำคัญใช่ไหม ถ้า ARB Wave 3 เนี่ยมัน bullish ขึ้นมาเลยนะ จนถึงช่วงทุ่มหนึ่งอะ มาที่ 261.8 นะ ก็มีสิทธิ์ที่ 4 จะย่อลงมาข้างล่างนะครับ แล้วก็เป็น 5 แบบนี้ นะ ก็จบแบบเหนือ trend line แนวต้านขึ้นไปนะครับ แล้ว 2 ก็จะต้องมาเป็นตัว test แบบนี้แทนนะครับ ซึ่งถ้า test แบบนี้แน่นอนว่า 2 เนี่ยต้องมาโฟกัสที่หลุม 4 สีชมพูนะครับ ขอโทษอีกรอบนะครับ ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะ ถ้ามันไม่ลงมาข้างล่างนะครับ <laughs> โอเค อันนี้ก็จะเป็น มุมมองผมนะครับ อาจจะพูดงงๆหน่อยหรือเปล่านะครับ ผมเพิ่งตื่นนะ เมื่อวานทำงานเพลียนะครับ <laughs> โอเค ดังนั้นก็จบแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ Bitcoin Doge แล้วก็ ARB สำหรับคนที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ